โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เราอยู่กับคุณละอ่อนหัดเล่นนะครับไป เราหมากขาวนะครับ เขาหมากน้ำตาล <coughs> เดี๋ยวเราเจอม้าซ้ายอีกแล้วครับท่านผู้ชม ม้าซ้ายบุกโหดมาครับ เราเล่นแผนเดิมครับ แผนทะลวงเบี้ยเขา นี่เล่นแผนทะลวงเบี้ยนะครับ เอามาทะลวงเบี้ยครับ แผนทะลวงเบี้ย กิน มาเขาต้องน่าจะต้องหนีแล้วล่ะ คิดว่า เขาหนีไปตานี้ถือว่าฉลาดมากนะครับ โอเคครับ เราดันขึ้นไปป้องกันนะครับ เขาอาจจะกินเบี้ยเราได้ตัวหนึ่ง ใช่ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เราได้เบี้ยสูง แล้วเราก็ดันครับ เรามาเขาก็ต้องถอยรัวๆแล้วคราวนี้ ถอยไป ถอยไป ถอยไปซะดีๆ คุมพื้นที่กลางกระดานไว้นะครับ ไปครับ ไปครับ เดี๋ยวเม็ดเราจะขึ้นแล้ว ไปครับผม ไป โคนขึ้น ไปครับ โคนขึ้น โอ้ ทำไมมันเยอะจัง ไป มาขึ้น โอ้ เขากินตัวนี้นะครับ เรากินตัวนี้ เขากินตัวนี้ เขากินตัวนี้ โอเค รูปหมากยังไม่เสียครับ ดันขึ้นไปตรงๆเลย เขาว่าน่าจะต่อมาหรือเปล่า ไหน ลงมาทำอะไรได้บ้าง เขาลงมาทำอะไรเรายังไม่ได้นะครับ ไปครับผม เราจะไปยงแยง แยงคงแยงโคนเขาให้หมด ไป เดี๋ยวเราจะไปกินม้าเขานะครับ เขาลุกไปได้1ทีนะครับ เราติดไว้ ใช่ เขาอาจจะกินโคนเรา แต่คิดว่าคงไม่กินหรอก เพราะว่า ม้ามันคืออาวุธสำคัญของเขานะครับ โอเค เราไม่ต่อนะครับ เราจะป่วน ม้าเขามาแล้ว โอเค เราป่วนอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นี่ เขาต้องกินแหละ คิดว่านะ เขาน่าจะเอาม้ากินม้าเรา เขามองไม่เห็นครับผม ท่านผู้ชมครับ โอเค ถ้าเขามองไม่เห็นอย่างนี้ เราทิ่มม้าตัวนี้ไปก่อนครับ ทำให้เขาเสียจังหวะ ใช่ คิดว่าม้าเขาต้องกระโดดลงมาข้างล่าง อ้าว ทำไมพี่มากินของผมอย่างนี้ล่ะ ดันขึ้นไปครับ เขาน่าจะเอาโคนมาต่อนะครับ อ้าวไม่ โคนเขาหนีเลยเว้ย โอเค โอเค เราทิ่มตัวนี้ครับ อ้าว เดี๋ยว ตัวนั้นเราไม่มีอะไรใช่ไหมท่านผู้ชม แต่ดูท่าทางเหมือนจะมีนะเนี่ย เขาจะมากิน เขาจะมาลุกกินเราอะครับ เราป้องกันไว้ก่อน เขาน่าจะเอาเม็ดเนี่ยมาเสียบเราครับ ใช่ ซึ่งเราจะกระโดดขึ้นไปข้างบน อย่างนี้ กินเรือเขาครับ ถ้าเขากินเม็ดเรา เรากินเรือเขา เราเสียโคนอีกตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไร เราได้เรือ เราได้เม็ด คุ้มครับผม กิน กิน เฮ้ย โห ดีนะเนี่ย เขามองไม่เห็น มันนั้นสวยแล้ว มันนั้นสวยแล้ว ดีเขามองไม่เห็นครับ เรากระเถิบหน่อยดีกว่า ถ้าเขาลุกมาเรากินเลยนะครับ เรากินโคน2ตัวเลย เขาคงไม่กล้าหรอก หรือว่าเรากินม้าไปเลยดีกว่า เฮ้ย ท่านผู้ชม หรือว่าเรากินม้าไปเลยดี กินม้าไปเลยก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าพวกเราเยอะไง เอ้ย เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยกิน เราถอนมาก่อน โอเค ขอบคุณที่ทำให้ม้าเราหนีได้ครับ โอเค เรากินตัวบนไปเลย ไม่ดีกว่า เราอย่าเพิ่ง เรากดไว้ก่อน เดี๋ยวโคนเราต้องรีบไปช่วยแล้วนะครับ ไม่ได้ละ โอเค ไปตัวครับ โอเค ไปครับ เขาเตรียมตัวถอยเพื่อที่จะเอาโคนดันลงมาแล้วครับผม เราเอา ม้าลุกไปทีหนึ่งเลย กินครับผม กินลุกเข้าไป กดม้าเขาเลยครับ กดม้าเขาเลย เขาจะกินเหรอ อ่ะ ก็กินมาสิ กินเปล่า กินเปล่า โอ้โห โอเค เราถอยครับผม ถ้าเขากินม้าเรา เรากินลุกเขาก่อนนะ แต่คิดว่าเขาน่าจะ ดันโคนลงมาตรงๆนะครับ อันนี้คิดว่านะ โอเค อ่ะ เขาไปดันตรงนั้น โอเค โอเค แต่ลืมหรือเปล่าว่าเพื่อน ว่านายเปิด รุกไม่ได้อะ เอาไว้ก่อนด้วยกัน นี่ครับผม เขาเปิดรุกไม่ได้นะครับ เพราะว่าขุนเขา ไอ้นั่นอยู่ โอเค อย่างเงี้ยเขาเปิดรุกได้แล้ว อือฮึ โอเค อ่ะ กินโคนแม่งเลย โอเค ไปครับผม เขาน่าจะลุกกินโคนเราได้นะ โอเค ไปเลยดีไหม ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ท่านผู้ชม เขาน่าจะกินโคนเรา ได้อยู่ ได้อยู่ ถ้าเขากินโคนเรา เราเอาเรือกินตัวนี้เขา เฮ้ย ได้ไหมวะ โอเค เอาไว้ก่อน เฮ้ย เรามาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย เรามาตรงนี้ดีกว่า เรารู้อีกทีนึงเขาพังแล้วนี่หว่า ใช่ครับ เราใช้วิชากระเถิบกระเถิบ โอเค กินครับผม กินครับผม โอเค กินครับผม <laughs> เรียบร้อย น่าจะไม่รอดแล้ว น่าจะไม่รอดแล้วหรือเปล่า เรือเขาออกไม่ได้นะครับ เราลุกไปเลย ใช่ อือฮึ ไปครับผม ช่วยกันหน่อย น่าจะแพ้แล้วแหละ ลุกไป กินเรือทรมานเขานิดหนึ่ง โอเค ลุกอีกทีหนึ่ง เอามาลุกครับ ไป เปิดรุกครับ รุกฝั่งนี้ครับ เฮ้ทำไมถึงไม่ยอมไปฝั่งนู้นล่ะ อ่ะ รุกตรงนี้เลย ยังหนีได้สุดยอดมาก โอเค รุกครับ อัดก๊อปปี้ บังคับครับ บีบบังคับ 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 กินมาซะดีๆ กินมา กินมา รุกครับ โอเค อีกรอบไหม